เดี๋ยวจะสิใส่ถืกหม่องเพิ่นครับ คือหลังนี้คือยังเข้าหลายอยู่ครับ
มีแต่ตัวใสๆจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย ตื่มๆกันไปจ้ะ หลังละนิดละหน่อย
หลังละส่ำนี้ก็ยังไข่ด้วยเนาะสาวก้อย
จ้ะ เบิ่งโตเพิ่นจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่
ๆ ตัวใสๆขาวๆครับ ที่ว่าใสก็บ่คือจั่งบ่ใส ออกขุ่นๆเนาะ
เป็นน้ำๆ
เป็นน้ำๆครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีในช่วงเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะสาวก้อย
จ้า
ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามตุ่มครับ มื้อนี้ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้ครับ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเมื่อวาน
จ้า
ก็มาถ่ายตอนยามเลยครับพี่น้อง ก็มาลุ้นมาชมกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันบ่เนาะ ไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่ 9 มีนาคม ปี พ.ศ. 2567 จ้า ไปจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ก็บ่ได้มาใส่โดนเติบแล้วจ้ะพี่น้องอยู่นี่
นี่เนาะ หลังแรกครับ เข้าอยู่ตัวสาวก้อย
ทั้งกุ้งทั้งหอยจ้ะ ให้บ่าวนัดเอาหอยออกก่อนเนาะ
หลังแรกครับ
ได้ยุบหนึ่งอยู่จ้ะ
เพิ่นเป็นหนองใหญ่เนาะ
จ้ะ
มาใส่นำเขื่อนครับ บ่คือใส่นำสาปานใดเนาะ
แต่ว่าน้ำสาก็ใส่ได้บ่หลายหลังจ้ะพี่น้อง
นี่น้ำก็บกลงแฮงนะครับ โอ้ ตัวใสตัวขาวดีแฮงเนาะ ตัวใหญ่ดีครับ ใช่ โอ้ พี่เหียลงหลุม
มันเป็นสี่ทางจ้ะพี่น้อง
ปองออกเพิ่นหน่อยครับ
บางทีเพิ่นก็เลยน้อยๆจ้ะ
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
เต้นออกไปนำก็มีครับ
เบิ่งหลังที่สองกันจ้ะ อิหยังหลังนี่หลุดบ่
หลุดมันบ่ได้มัดอีกเนาะนี่ โอ้
สงสัยบ่าวนัดลืมมัดจ้ะพี่น้อง เหี่ยเบิดเนาะ
เหลืออยู่บ่จักโต เบิ่งหลังนี่ครับ โอ้ หมดแต่แมงดา
อุ้ย เข้าเบิดซุอย่างพี่น้องหลังนี้ ทั้งปู ทั้งหอย ทั้งปิง ทั้งปลา ทั้งกุ้ง
เข้ามาแล้วปิง
หลังนี้มีอยู่จ้ะพี่น้อง
หลังนี้ครับ หลังที่สามครับ
หลังนี้มีอยู่จ้ะพี่น้อง
หลังแรกกันหม่องผูกอันนี้เพิ่นหลุดเนาะ
หลังที่สองบ่าวนัด
โอ้ หลังสองเนาะ เติมๆ กันไปครับ
โตเพิ่น มีโตใสๆ จ้ะ
เข้าบ่หลายเนาะ หักเข้าคู่หลังก็ยังไคครับ
ก็ได้ลุ้นกันหลายหลังอยู่จ้ะพี่น้อง
มาใส่นี่ก็ 10 กว่าหลังอยู่เนาะ
จ้ะ
15 16 หลังอยู่ครับ มาใส่เป็นรอบสองครับ ใส่กุ้งนี่เนาะ
ลุ้นกันต่อจ้ะ หลังนี้เข้าน้อยหนึ่งเนาะ
เป็นสีห่างๆ เนาะ
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นมาใส่คือกันบ่เนาะ เพิ่นกุ้งเพิ่นก็เลยฮู้ครับ มาใส่รอบนั้นคือจั่งถืกแหน่อยู่เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
คือจั่งเข้าหลายกว่านี้อยู่ครับ
จั่งว่าแล้วเนาะ ก็บ่ได้มาดนแล้วจ้ะ น้ำเพิ่นก็ข้นแหน่แล้ว
น้ำมันข้นมันจะถืกสี
ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง บ่าวนัดว่าหลังมีอยู่จ้ะ เพิ่นก็กว้างคือว่าแล้วเนาะ แล้วแต่ว่าสิใส่ถืกหม่องเพิ่นจ้ะ แต่ว่าโตนี่ใสแฮงจ้ะ
ตัวใหญ่ครับ
เต้นน้องแดงน้องแดงนะครับ หลังหนึ่งเนาะ
จ้ะ
หลัง
อิหยังล่ะบ่าวนัด
หอย เขาจนตุ่มโยดครับ
หอยเขาจนอุ่นโตนจ้ะ
กับปลาบูตัวหนึ่ง หลังนี่ถืกปลาบูครับ ปลาบูกับกุ้ง กับบักหอยครับ หลัง เขาจนตุ่มโยดครับ บักหอย ปลาบูนี่สิปล่อยเพิ่นเนาะ สาวก้อย
จ้ะ
เดี๋ยวจะสิใส่ถืกหม่องเพิ่นครับ คือหลังนี้คือยังเข้าหลายอยู่ครับ
มีแต่ตัวใสๆจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย ลุ้นกันเบิ่งอีกจ้า
สวยมาเพิ่นออกบ่เนาะ
หลังนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะ เข้าหลังละนิดละหน่อยเนาะ
เข้าหลังละเล็กครับ หลังละเล็กละน้อย
ฟองออกหน่อยเนาะ สี่ทางจ้ะ
ตรงไปเลย
แต่ว่ามีตัวใหญ่ๆอยู่จ้ะ
แต่ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้ อีกหลังละเล็กละน้อยครับ แต่บักหอย
บ่คือช่วงแรกๆ ปานใดเนาะ ทางนี้ก็มีแหน่อยู่จ้ะพี่น้อง หลังสองหลังว่าหั้นเข้าบ่หลายเนาะ ตัวใสตัวขาวดีแฮงจ้ะ
มีแหน่อยู่ก่อน แมงตับเต่าตัวหนึ่ง
กำลังเห็นแมงตับเต่าจ้ะพี่น้อง ตื่มๆ กันไปจ้ะ หลังละนิดละหน่อย
ตัวใสดีเนาะ
จ้ะ
แมงตับเต่ากินบ่คือบักหอย
แต่ว่าตัวเพิ่นก็ใหญ่ดีเนาะ
ปล่อยมันเนาะ สาวก้อยตัวเดียว จ้ะ เนาะ ตัวแม่มันครับ ตัวใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็จังถืกแน่ครับ
เป็นนำทางบ่เนาะ
เป็นนำหม่องบ่เนาะ
นั่นแต่ที่ใส่ถืกหม่องจ้ะพี่น้อง
ยามเช้าก็ยังลมวีวีเนาะ สวยมาแล้วฮ้อนเอาครับ
ฮ้อนคักอีหลีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่จ้ะช่วงเช้า หลังนี้คือจั่งเข้าอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นนำหม่องเพิ่นอยู่คือว่าล่ะเนาะ เป็นขาวๆ อยู่จ้ะ
หลังละซ้ำนี่ก็ยังไข่ด้วยเนาะสาวก้อย
จ้ะ เบิ่งโตเพิ่นจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่โตใหญ่
ๆ โตใสๆขาวๆครับ ที่ว่าใสก็บ่คือจั่งบ่ใส ออกขุ่นๆเนาะ
เป็นน้ำๆ
เป็นน้ำๆครับ
มันได้น้ำใสโตใสจ้ะ คันน้ำขุ่นก็โตขุ่นๆเนาะ
เฒ่าบ่นี่สาวก้อย เฒ่าเด้อนี่
สิแม่นแล้วเนาะ อ้าว หลังสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะหลัง
เข้าอยู่สาวก้อยครับ บ่หลายปานใด
บ่คือหลังหว่างหั้นเนาะ
หลังหว่างหั้นแล้วแต่หม่องเพิ่นบ่เนาะ
แล้วแต่สิวางถืกหม่องเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง ก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับยอดหมานของเฮามื้อนี้เนาะ ก็หมานพอดีอยู่ได้กินครับพี่น้อง มาใส่ตุ่มกุ้งค้างคืนไว้ครับ มาใส่เมื่อวานนี่ครับ ใส่แลงวันที่ 8 เนาะ
จ้ะ
มายามยามมื้อเช้าวันที่ 9 ครับ พิกัดก็ห้วยละเมิดครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยละเมิดครับ มาใส่เป็นรอบที่สองครับ ใส่กุ้งรอบแรกมาใส่ตอนน้ำเพิ่นยังหลายอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
มารอบนี้น้ำเพิ่นก็บกลงครับพี่น้อง ถืกอยู่ครับ หากถืกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ หลังละเล็กละน้อยครับ หลังหลายก็คือหลายอยู่ครับพี่น้อง ส่วนหลายก็สิถืกหลังละเล็กละน้อยครับ เป็นกุ้งตัวใสตัวใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ก็เอาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าละจ้ะพี่น้อง ว่าสิพาไปหาอยู่หากินทางใด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า